ไปที่ยโสธรกันหน่อยนะคะเช้าตรู่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนักจิตวิทยาสาวคนหนึ่งเกิดอาการวูบขึ้นมาระหว่างขับรถไปทำงานรถก็เลยตกร่องน้ำข้างทางลงไปพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าซึ่งตรงนั้นมันมีน้ำด้วยเห็นไหมคะเดชะบุญเจ้าตัวไม่หมดสติก็เลยคลานออกมาจากรถได้นะคะหลายครั้งแล้วที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้พอลงข้างทางลงร่องน้ำที่มีน้ำด้วยแล้วหมดสติก็คือจะเสียชีวิตแต่อันนี้ยังโชคดีนะคะเธอมีสติอยู่ก็เลยคลานออกมาตรงนี้ก็คือถนนแจ้งสนิทใกล้กับปากทางเข้าบ้านขุมเงิน
โอ้โห ครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองยโสธรค่ะ เสียหายยับเลยเจ้าของรถนี่คือเปียกน้ำทั้งตัวค่ะเพราะว่าตอนที่คลานออกมาจากตัวรถก็คือต้องลุยน้ำออกมา นางสาวโสสิตาสุรชัยวัย ยี่สิบหก ปีนะคะคนนี้นะเจ้าของรถเธอเป็นผู้หญิงนะคะเป็นนักจิตวิทยาอยู่ที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าขับมาจากร้อยเอ็ดจะไปทำงานที่จังหวัดอุบลราชธานีขับมาคนเดียวด้วยนะคะพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางตรงยาวเธอก็ยอมรับว่ารู้สึกง่วงขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับวูบอะค่ะหลับในไปชั่วขณะรถก็เลยพุ่งชนกับต้นไม้ข้างทางอย่างแรงจนกระทั่งมันตีลังกาหงายท้องล้อชี้ฟ้าตกลงไปในร่องน้ำข้างทางน้ำเนี่ยลึกประมาณสักหัวเข่าเห็นจะได้โชคดีเหลือเกินบาดเจ็บนิดหน่อยไม่หมดสตินะคะเปิดประตูรถแล้วคลานเอาตัวรอดออกมาได้ค่ะ